Intercontinental Residences Bangkok Asoke นะครับ ตึกนะ 32 ชั้นนะ ทางเข้าเว้นมาดีนะ เพราะมันเว้นขึ้นมาก่อนใช่ไหม แล้วก็มีพวกสวนนี่ เห็นไหม แล้วก็มีจุด drop off นะครับ ที่จอดรถ 200% นะครับ ยูนิตมีแค่ 88 ยูนิต ก็ส่วนกลางเนี่ย ชั้นนี้มีสระว่ายน้ำ 25 เมตรนี่เยอะนะ สระว่ายน้ำคือ 25 เมตร มีสระเด็กแยกด้วย นะครับ ตัวตึกออกแบบโดย A49 นะครับ ทรงก็จะเป็นแบบว่า ผมว่าเรียบๆ timeless นะ พวกแบบ facade เป็นเส้นๆลงมาอะไรเงี้ย นะ สีสันแบบว่าเท่ดี นะครับ ที่จอดวนจอดนะ ไม่ใช่ลิฟต์รถนะครับ แล้วก็กระจกก็น่าจะแบบเต็มๆนะ แต่ว่าจะมีการแบ่งตาม facade เนี่ย เหมือนไม่ได้เป็นกระจกต่อกันนะ เป็นกระจกแบ่งตาม facade แนวดิ่งลงมานะ ก็เป็นอีกโครงการอยู่ซอยสุขุมวิท 16 นะ ผมว่าซอยนี้ก็ อยู่ตรงข้ามฟู้ดแลนด์ ถ้าเพื่อนๆเคยไป มันก็อยู่ใกล้ รัชดาภิเษกพระราม 4 อโศก สุขุมวิทอะไรได้หมดนะครับ ก็ รอดูนะ ตึกน่าจะสวยดี เป็น branded resident ด้วย คนมาก็ได้ในส่วนของ service โรงแรม Intercon นะครับ ให้ดูทั่วๆ ดูทางเข้าดีปากทางเข้ามันกว้างขึ้นอ่ะ สวยอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย นะ โอเคครับ